bà mẹ của họ kiếm chua ốc viên thờ vạt nọ xóa thủ cho đơn phân đối nhà không ngon

ก่อ,อนดาสิกขาปวดเนาะบวชโมเนาะนี่วะขอดชิมสาธุจะเดินพอนเลือดหยาดยอมที่เขา,าไม่เห็นคลิปนี้เนาะไก่ก็แช่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเหดคลิปให้หยาดย่อมเดืเบิ่งเนาะเออกัดซิ่งโมเองดะวบ้าไซยัง ย่งางไปทางนาพุนน่ะพนเอินไปบอกเอากระตาคือบอกกระตามา,า,าไปตีเดี๋ยวไปทารถตีเดี๋ยวพูนึงพุ่นนึงก็อยู่นี่นไปยังไปหาพ่นน่ะไปบางจกในม,มือพ่นออกไปยังไปหาพ่นพุ่นน่ะเอาขนมกระตมออกจากบาท

ยังมาเอาน้ำเพ่นอ่ะนะบ่ต้องยืนน้ำกันบ่ต้องไปน้ำกันเนี่ยกันเออารดมาเลย ยึดสารถูกแน่ยิบเสื้อผ้ามันโดดแล้วที่เย็บจะร้อนแล้วเทออกจากถุงอ่ะเทออกโดดบัวสิบเก้าองค์หนึ่ง sẽ thayออกจาก thúng hàn ná mẹ, sẽ chốt thúng hàn bánh nhạt đó. Con chấm bơ bố mẹ cho cứ biết rồi bác bạn bạc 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 เขาซ้อยเผือบเผือบเผือบเลยลงตัวลงตาฮ้องซาธุเด้อได้เห็นคลิปนี้เกือบเศร้าเนาะ ông phụ ông ta hả? Phụ ươn cái sinh nhập kiếp để phụ ươn này. น้ำคนเนาะเอ้ยยางน้ำเน่ไอเด้งยางมาถ่ายเทน้ำฝนน้ำเน่าเนี่ยไปเอาน้ำฝนเนาะไปถ่ายคนจะถ่ายโดดไปถ่ายคนแดกโดดโดดอโดดเยอะหรมีคนยางน้ำตอนบอกกันบ่าผสมมาจากข้าวบินตักบาดเทอร์โบยังวะแต่ยางน้ำฝนเนี่ย <laughs> bớt khắc bớt nè Bớt kapoa, nó bớt cà Bớt kapoa. Bớt kapoa. Bớt kapoa. Bớt Chúc Bớt kapoa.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  để vay nhanh <laughs> <anh bảo. cười> เล้วกบรรทัดกระเซยดล่นมาี๋ยวะหน่อยก็ได้พัวเฟอร์ซิุดก็เต็มกันแล้วไปดัดเกี่วผลนด้ไหมเด้อดัดเิีวต่อไปเด้อมาเดมใไม่นี่โอ้เฟอสิุดนี่

khách thầy Mày cho nói khách thải phó đẹp. บุญเนาะที่ได้เห็นพ่อแม่คูวาอาจารย์เนาะขับบินธาบะาเนาะ,ะไปเห็นคลิปนี่ก่อนไปขอมินเนาะสาธุสาธุสาธุเนาะ บูเห็นนาหลวงปูลวงตาผูย the ืนผูย่างก่อนเนาะยัง e พูดต่กินมากสนาะตอนเอกัตามาน้ำหอก Ừ, bái bái bái, bái thay thế thằng nào luôn <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้เอารถไปทั้งนาเอารถไปทั้งนาเอารถน้ำนาโดดโดดน้ำนาโดดว่าเขาซอยลดางเขาซอยนี่ฮะแต่เข่หันย่างได้ ติดมือกี้เตาะหนนึงสมบมติในปลมมือก็ได้ถุงเข่าใส่ตั้งหางนี่เด้อแน่ยเข่านี่เด้อบัดมืงหยอดเหื่อบุ๋มีเข่าสั้นไดหอดบัดน่ะฮะ เอารถน้ำนาเอารถน้ำนาเอารถน้ำหนา เขาเขาก็มือก็เด้่มเป็นใจกันเนาะเทรองโดดลูกเทรองโดด

Thử coi cả đây, ấy coi nhanh เดบผู้คองมันใจเย้ยคองค้อหนด,อด

นี่ก็เป็นมื่อสุดท้ายเนาะที่เราได้ออกรับบินทบาตพร้อมกันเนาะเพื่อจะได้รับสิคาบทในตอนบ่ายเนาะตอนตอนเช้าเนาะเพืนก็ได้ตับบัตรเทโบเนาะก็ได้สิคาบทอาสาถูเด้อไปดีเห็นคลิปนี้เป็นบุญญาปรมีเนาะ ครูบาอาจารย์เท่าก็ได้อ่านได้องค์รวมเนี่ยเกือบเศร้าเนาะ พองพีโดนัทก็มา <laughs>